โอ้นั่นไง ตัวใหญ่แล้วนะคะ เอาได้ไหมลุง ที่ได้ก็ได้หลายตัวแล้วนะไอ้ที่หลุดก็หลุดไปห้าตัวแล้ว
มาที่หลังดีตาย
ได้ไปไหนฮันแหละทุ่งอ่ะมันตรงไหนตั้งแต่นี่แหละมันป้อม
อืมนั่นนะ
โอ้ยติดอีกแล้วจ้า โอ้ยตัวใหญ่เลยจ้า ลายเสือกุลา จับแน่นๆนะลุง อุ้ย เต็มกำมือลุงบ่าวเลยนะจ้า สวัสดีค่ะพบกับลุงบ่าวกับสาวปูกับช่องตามติดชีวิตสาวปูกันอีกแล้วนะคะค่ะวันนี้ลุงบ่าวกับสาวปูพามาลงทะเลนะคะมาวางอวนลุงบ่าวเช็คน้ำผิดนะคะวันนี้มาถึงน้ำขึ้น เยอะอีกแล้วนะคะ ก็เลยได้วางอวนหัวเดียว
ครับ
ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคะลุงวันนี้ ต้องรอลุ้นนะจ๊ะอวนปลาไม่ได้วางนะคะวันนี้เอาอวนกุ้งวาง แต่ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ มีทั้งทางเพจและก็ทาง YouTube อวนลุงบ่าววางอยู่ตรงนี้นะคะ นู่น น้ำถึงฝั่งแล้วนะคะทุกคน ลองดู ไปดูนะจ๊ะลุงบ่าวบอก อุ้ยนั่นไง เฮ้ยขอดูหน่อยจ้ะลุง อุ้ยนั่นไงทุกคน อุ้ยตัวใหญ่ อุ้ยกว่าจะติดสักตัว
ว่าเลย รุ่นเรา
กระสอบลุงอยู่ในใน ในรางลุงล้วงเอาเองนะ ตัวใหญ่เลยจ้า
อ๋อดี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 
อุ้ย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  จับแน่นๆนะลุง อืม นั่นไง ตัวใหญ่เลยลุง ตัวใหญ่เลยจ้า ตัวใหญ่เลยจ้าทุกคนขอดูใกล้ๆลุงขอดูใกล้ๆนี่นะจ้า จับแน่นๆเลยลุงจับแน่นๆเลยลุง อืม ได้อีกแล้วนะคะ กุ้งขาวนะคะ ใช่ติดตัวใหญ่ๆเลย จับดีๆ อุ้ยนั่นน่ะกุลาไหม แต่เดียว อ่า ข้างใน ข้างหลัง กุ้งกุลาจ้า โอ้ยมันไม่หลุดลูกมันไม่หลุด หลุดไหม
นี่แหละ
นั่นไง กุ้งกุลาอีกแล้วนะจ๊ะทุกคน
เดี๋ยวไป
กุลาไม่ฉายมันไม่มาติดทันหรอกลูก กุลาหรือว่าลายเสือจ้ะ
เน็ตเอง
กันนะคุณบัง โอ้ยเสียดายเมื่อกี้หลุดไปหนึ่ง นะ ไหนดูซิลุง ไหน
ตัวเล็ก
อ๋อกุ้งตัวเล็กนะจ๊ะ
ติดตาม
<laughs> ใช่ไหม <laughs>
อืม
ได้ยัง
ไม่ได้ ยิงกดยิงยุ่งเนี่ยก็เรียกอ่ะ โอ้ย
ได้ตัวใหญ่ตื่นเต้นเอาออกไม่ได้นะคะ
ไม่รวยแกยุ่ง เออ
ดูหน่อยสิ นี่ตัวใหญ่เลยจ้าใส่ถุงลุง อุ้ยกุ้งเริ่มมานะจ๊ะทุกคนลุงบ่าวก็เก็บอวนเสียดายจัง เดี๋ยวถ้า
ขึ้นบนนี้หน่อย
เออใช่ใช่เดี๋ยวไปวางข้างบนน้ำตื้นๆกว่านี้ ดึงลำกว่านี้ตะลุง
ขึ้นไม่ได้ข้างบนอุ้ย
นี่ได้อีกตัวนะจ๊ะเอาใส่มา
อ๋อ
ไหนอะไรอะไรรีบจับเดี๋ยวมันหล่น อุ้ย
รถลาว เดินไปดูเรียกกูลาแล้ว
นี่จ้ากุ้งกุลา
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้
อืม กุ้งตัวใหญ่อีกแล้วจ้า ไหนลูก โอ้นั่นไง ตัวใหญ่อีกแล้วนะคะ เอาได้ไหมลูก
ทุกวันครับ
ที่ได้ก็ได้หลายตัวแล้วนะไอ้ที่หลุดก็หลุดไปห้าตัวแล้ว
ทำไมที่ทำดีทุกแล้วเนี่ย
ได้ไปไหนนั่นแหละทุ่งอ่ะมันตรงไหนต้นไหนนี่แหละมันคว่ำ
อืมนั่นนะ
โอ้ยติดอีกแล้วจ้า ติดอีกแล้วจ้ากุ้งเริ่มขึ้น เสียดายจังเก็บอวนแล้ว อุ้ยนี่ตะว่างยาวๆนะบางนะ
ไม่ได้เจ๊ ติดเต็มอ้วน
แชร์ไหม
อ้วนนะอย่างว่า
แชร์ไหม
เจ๊รู้จักเราเก็บ
เอาว่างได้วะ ว่าน้ำลงดีว่ะ เออ
เจ๊ต้อง
โอ้ย โอ้นั่นไง นั่นไงตัวใหญ่ทุกคน ตัวใหญ่อีกแล้วนะจ๊ะ ตัวใหญ่อีกแล้วนะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยากนะ
ได้ไหม
ก็ใช่ จับจับ อู้ยเดียวคำเรียบร้อย
จ้ะ
ปัญหาปู ต้องมามาตี
กุ้งกุลาตัวใหญ่เลยจ้า ไหนลุงช่วยดูหน่อย
เดี๋ยวตาชูตากูล่า
<laughs>
ชูกูล่า ลุดหมดเลย ได้ตัวเดียวเลย ลุดปัดลุดหมด
กุ้งกุลาหลุดไปสี่ตัวนะจ๊ะ กุ้งขาวหลุดไปกี่ตัวลุงสองตัวไหม หกตัว
กำลังจะวิ่งเลย
เร็วเร็วเร็ว นู่นลุง
ดาวเลย
ติดตัวใหญ่อีกนะจ๊ะ ฝนก็เริ่มมานะคะทุกคน ฝนมาก็บ่ยั่น กุลาขึ้นหลายตัวแต่ว่าหลุด ไปห้าหกตัว แกะดีๆนะลุงจับแน่นๆ
อืมนั่นนั่น
อุ้ยตัวใหญ่อีกแล้วจ้าเอาเอาใส่นี่ลุงเอาเร็ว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 
อันนี้ไปได้ลุดเลย
เกือบจะหลุดอีกแล้วนะคะ
นั่นนั่น
โอ้โห ตัวใหญ่มากๆ
ปลากระเป้า อุ้ยรุด
อุ้ยลุง อย่าให้มันหลุดนะ ลุงจับแน่นๆลุงเอาเอาไป ไปปลดในลัง โอ้ยมันอยู่ในถุงมันไม่หลุดหรอก แต่ว่าลุงต้องจับแน่นๆ อุ้ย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  ให้มันหมุนก่อนลุงอ่าใช่ แน่นๆจับแน่นๆเลยนะลุง
อ๋อน้องมือไม่ไปอ่ะ ที่ถึงนิ่งเลยเดี๋ยวละ
ได้ไหม โอ้ยตัวใหญ่เลยจ้า ลายเสือกุลา จับแน่นๆนะลุง อุ้ย เต็มกำมือลุงบ่าวเลยนะจ้า
เดี๋ยวกลัว
ใส่ถุงลุง
มันลุดหลาวเนี่ย เฮ้ย
นี่ก็ได้เยอะกี่ตัวนะลุงสิบกว่าตัวแล้วนะคะทุกคนตัวใหญ่ๆทั้งนั้น นี่เห็นไหม ตัวใหญ่ๆนะจ๊ะ นี่ นี่เห็นไหม ตัวใหญ่มากเลยจ้า คลื่นก็ขึ้นขึ้นลงลงถ่ายยาก นี่เห็นไหมทุกคนตัวใหญ่กว่านิ้วโป้งสาวปูอีกนะคะ เห็นไหมเอ่ยไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่เห็นไหมพอแกงแล้วนะคะ เก็บดอกลำพูก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเอาไปกินกับแกง แกงส้มกุ้ง <laughs> ระวังมดแดงนะลุงมีรังมดแดงอยู่ข้างบน ดอกลำพูกินอร่อยนะจ๊ะเอาดอกตุมๆมันด้วยลุงอร่อย ดอกบานๆก็ได้มันยังอ่อนอยู่
หมดแดงเฮ้ย ทานอื่นไม่ได้นี่
นี่นะจ๊ะดอกลำพู เอาไปกินกับน้ำพริกก็อร่อยนะลุงนะ ลุงบ่าวเคยกินไหม
อืม
เคยกินนะจ๊ะ <laughs> กินกับแกงส้มก็อร่อยเดี๋ยวจะเอากุ้งไปแกงส้ม
นี่ได้ไหม
ได้ ดอกตูมดอกตูม
ตูมตูม
เอาหล่นหมด
ตูมตูม
ตูมตูมลุง <laughs> ข้างบนหัวลุง
มัน หน่อย
เอาถึงไหม
ไหน
นั่นไง
นี่
ใช่ ถึงไหมไม่ถึงก็ไม่ต้อง
นี่
ใช่
กินได้
ได้ เห็นไหม กลีบมันยังอ่อนๆอยู่เลย อุ้ยระวังรังมดแดงลุงข้างบน
บัวแล้วมันแดง
นี่
ไป
พอกินกับแกงส้มแล้วนะจ๊ะทุกคน ผักบ้านๆปลอดสารพิษ นี่เลยจ้าผลงานการวางอวนของลุงบ่าวกับสาวปูในวันนี้นะคะทุกคน ไปไม่ทันนะคะน้ำมันขึ้นถึงตลิ่งซะก่อน วางปลาไม่ได้นะคะ ถ้าน้ำขึ้นมาถึงฝั่งปลามันไม่ขึ้นแล้วนะคะ ลุงบ่าวก็เลยวางกุ้ง ได้พอได้กินนะคะ ค่ะคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ คลิปนี้สาวปูก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ